ครับที่จบไปนะครับเป็นการซ้อมเปิดจังหวะ ปิดท้ายด้วยเรือพระที่นั่งนารายณ์ทรงสุบรรณรัชกาลที่เก้านะครับซึ่งเป็นเรือพระที่นั่งรอง การฝึกวันนี้หลังจากที่ได้นำเรือนะครับอัญเชิญเรือพระที่นั่งอนันตราชเข้าเทียบที่ท่าหน้าพระปราง